ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชัชยาค่ะ
คุณชัชยาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
ตอนนี้เรียนเอ็นอะไรอยู่คะ
เอ็น หนึ่ง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
คุณตุ๊กทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าเป็นบริษัทท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะเอ่อพี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์นะคะ
อ่า เอ็น หนึ่ง เนี่ยที่เปิดสอนเนี่ยมีน้อยมากค่ะ แล้วเห็น feedback ของคนที่เรียนกับอาจารย์มาก็ดูดูโอเคอะค่ะ ก็เลยมาลองดูค่ะ
แล้วเมื่อได้มาลองแล้วประทับใจอะไรตรงไหนบ้างคะ
ก็คิดว่าดีกว่าที่คิดเอาไว้มากเลยค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาเปิดสอนตรงนี้อะค่ะ คือเหมือนเห็นอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลย แล้วก็คือหนังสือแล้วก็พวกสื่อต่างๆเนี่ยให้ความรู้ได้ครอบคลุมดีค่ะ
ค่ะค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นกันเองค่ะ อาจารย์ตอบคำถามทุกคำถามเลยที่ถามไป แล้วก็ถ้าอันไหนสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถถามได้อีกตลอดเวลาค่ะ อาจารย์ standby แล้วก็ให้ความช่วยเหลือดีมากเลยค่ะ
ตุ๊กมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ก็อยากจะขอขอบคุณมากค่ะที่อ่าช่วยส่งเสริมคนที่อยากจะเรียนถึงระดับสูงๆที่ไม่ค่อยมีคนเปิดสอนนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ค่ะ เพราะว่าคิดว่าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้มีเยอะมากๆ ก็ขอให้อาจารย์สู้ต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณตุ๊กค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ